รายงานการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองตะขบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองตะขบ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลหนองมะโมง อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 208 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน บริหารงานโดยนางรุ่งระวีบุษบง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวชนาภาจันทานุสรณ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองตะขบ ได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามประเด็น 5 ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล นโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อน และกำหนดวิสัยทัศน์ของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือเสริมสร้างทักษะชีวิต เป็นมิตร คุ้มครองห่วงใย เพื่อความปลอดภัยและความสุขของนักเรียน มีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี มีความสุข ได้รับความคุ้มครองดูแลความปลอดภัยในทุกมิติ โดยคณะครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษา ได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการที่ขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยและคุ้มครองนักเรียน ผ่านโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย สอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัด เช่น โครงการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่ โครงการส่งเสริมสุขอนามัยและความปลอดภัยนักเรียน โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี โครงการชุมชนสัมพันธ์เพื่อการศึกษา โครงการส่งเสริมความสามารถทางด้านดนตรีกีฬา โครงการโรงเรียนคุณธรรม เป็นต้น โดยได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ทีมนำ ทีมทำ ทีมประสาน เพื่อขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน โดยมีคู่มือการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คู่มือความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งคณะครู บุคลากร และภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดทำ และมีการปรับปรุงให้มีความสอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัดในทุกปีการศึกษา มีการเผยแพร่คู่มือต่างๆ ไปยังโรงเรียนในศูนย์ประสานงานทางการศึกษาหนองมะโมง และชุมชน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ กำหนดรูปแบบการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่มีความสอดคล้องกับสภาพปัญหา และบริบทของโรงเรียน ด้วย NTK สมายกกำลังสองโมเดล โดยมีหลักการที่สำคัญ 3 หลักการดังนี้ 1. N Network การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ 2. T Teamwork การทำงานเป็นทีม 3. K Knowledge การศึกษาทำความเข้าใจในเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาร่วมกัน คือการสร้างความสุขให้เกิดแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สมายกกำลังสอง ทั้งนี้ในทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน ใช้กระบวนการดำเนินงานที่มีคุณภาพตามวงจร PDCA และใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาใช้ในการดำเนินงานด้วย มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนรายบุคคล โดยใช้แบบฟอร์มตามคู่มือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา นำมาคัดกรอง จัดกลุ่มอย่างเป็นระบบ นำเสนอต่อผู้บริหาร และร่วมกันประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อวางแผนพัฒนา ป้องกัน และแก้ปัญหาตามขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป ประเด็นที่ 2 การดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองตะขบ ได้นำวิสัยทัศน์ของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และรูปแบบการดำเนินงาน NTK สมายยกกำลังสองโมเดล โดยได้ดำเนินการครบทั้ง 5 ขั้นตอน คือ การรู้จักนักเรียนรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน และจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม เพื่อสรุปเป็นภาพรวม และร่วมกันวางแผนจัดทำโครงการ หรือกิจกรรม เพื่อส่งเสริม พัฒนา และแก้ปัญหายกตัวอย่างเช่น กลุ่มปกติ พัฒนาผ่านโครงการ โรงเรียนคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา กลุ่มเสี่ยง ด้านการเรียน จัดโครงการเร่งรัดการอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม ด้านสุขภาพ จัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัย และความปลอดภัยของนักเรียน กลุ่มมีปัญหา ด้านเศรษฐกิจ จัดหาทุนการศึกษาให้นักเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ด้านสุขภาพ มีการส่งต่อพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ กลุ่มพิเศษ จัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาตามความสนใจเฉพาะด้าน เช่น กิจกรรมหนองตะขบฟุตบอลคลับ กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านศิลปะ และดนตรี เป็นต้น โรงเรียนได้ดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โดยจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย MOE Safety Center ปัจจุบันคือศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัย มีการวิเคราะห์ข้อมูลด้านความปลอดภัยนักเรียนรายบุคคล และสถานการณ์ความไม่ปลอดภัย จัดให้มีการส่งเสริมความปลอดภัย ภายใต้มาตรการ 3 ป คือ ป้องกัน โดยการกำหนดพื้นที่ความปลอดภัย จัดทำป้ายสัญลักษณ์ จัดสภาพแวดล้อมที่มีความปลอดภัย ปลูกฝัง โดยจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ และเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ครอบคลุมทั้ง 4 ภัย ปราบปราม โดยประสานความร่วมมือภาคีเครือข่าย เพื่อช่วยเหลือ เยียวยา และฟื้นฟูจิตใจ โรงเรียนได้ดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ยกตัวอย่างเช่น ระดับปฐมวัย มีกิจกรรมไข่ไดโนเสาร์ กิจกรรมเพาะถั่วงอก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมเศษผ้าแปลงร่าง กิจกรรมมัลเบอร์รี่ลอยแก้ว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมสลัดโล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมขนมไทย มัฟฟินมัลเบอร์รี่ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพที่หลากหลาย โดยบูรณาการผ่านการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระต่างๆ การดำเนินงานด้านการคุ้มครอง ให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ โดยประสานเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และให้ความช่วยเหลือ โดยการจัดหาที่พักอาศัย และมอบทุนการศึกษา ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น เพื่อให้เด็กสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยโรงเรียนบ้านหนองตะขบ ได้ใช้แนวทางการสร้างความเข้มแข็งของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ NTK ภาคีโมเดล โดยมีเป้าหมายในการสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ในการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองตะขบ มีภาคีเครือข่ายความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นทุกปี เช่น ผู้ปกครอง สนับสนุนทุนการศึกษา เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ให้ความรู้ด้านสุขภาพอนามัย เจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ความรู้ด้านความปลอดภัยอย่างรอบด้าน ภาคเอกชน ระดมทุนซ่อมแซมอาคารสถานที่ ศิษย์เก่า ระดมทุนทอดผ้าป่าสร้างโดม เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรม คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ให้ความร่วมมือและร่วมจัดกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยจัดให้มีการอบรมพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา เรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน ให้มีการให้ความรู้ เพิ่มเติม และนำความรู้ที่ได้ มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น จัดอบรมการป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมเยี่ยมบ้าน ประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน และจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เรื่องความปลอดภัยในด้านต่างๆ ส่งเสริมทักษะชีวิต ด้วยกิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้บริหาร หัวหน้างาน มีการนิเทศ ติดตาม โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบมีส่วนร่วม ตามแนวทาง PDCA ตามแผนปฏิทินที่กำหนด และประเมินผลเป็นระยะ เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนา แก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการ PLC ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จากผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียน กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา มีจำนวนลดลง อัตราการไม่จบลดลงอย่างต่อเนื่อง ไม่มีนักเรียนที่ออกกลางคัน นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแล ช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครองความปลอดภัย และได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ นักเรียนประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับ โดยได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลเหรียญทอง โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทการทดลอง รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี ครุศาสตร์คัพครั้งที่ 14 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นอกจากนี้ยังมีนักเรียนแกนนำในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเผยแพร่ในโรงเรียนและชุมชน นักเรียนมีความปลอดภัยครบทุกด้าน และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย อันเกิดจากการได้รับความรู้จากการอบรม เกี่ยวกับความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ การป้องกันภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า กิจกรรมว่ายน้ำเพื่อชีวิต นักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ คิดเป็นร้อยละ 99.67 ความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ คิดเป็นร้อยละ 99.54 ความปลอดภัยจากการถูกละเมิดสิทธิ์ร้อยละ 100 ความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจร้อยละ 99.07 สถานศึกษาได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้แก่ รางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ระดับดีเด่น การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ปีการศึกษา 2565 และได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ปีการศึกษา 2564 ส่งผลให้นักเรียนได้รับการดูแลและจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ประสบความสำเร็จในชีวิต และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาโรงเรียน โดยการให้ความร่วมมือในการมอบทุนการศึกษา ระดมทุน และร่วมแรงในการซ่อมแซมอาคารสถานที่ และสร้างอาคารโดมอเนกประสงค์ที่มีความพร้อมเพื่อให้โรงเรียนและชุมชนได้ใช้ในการจัดกิจกรรมได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ขึ้นชื่อว่างานครูนั้นสำคัญยิ่ง เป็นทุกสิ่งให้ศิษย์ได้ใครจะเหมือน เฝ้าดูแลด้วยรักไม่แชเชือน คอยตักเตือนสอนสั่งหวังนำพา ให้เก่งดีมีสุขในทุกด้าน ให้ศิษย์ชาญฉลาดรอบกอบศึกษา อนาคตสดใสไร้โรคา ช่วยพัฒนาชาติยั่งยืนครูชื่นใจ
หนองตะขบเรานี้รวมใจพัฒนา มีปัญญาเหนือยิ่งกว่าสิ่งใด ดังผลงานนั้นเรื่องชื่อระบือไกล พวกเราใสร่วมใจสามัคคี คุณธรรมนำหน้า เก่งกล้าวิชาการ ทุกกีฬาสืบ